สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการอุโมงค์ใต้ดินที่เชื่อมระหว่างสถานีกลางบางซื่อและสถานีรถไฟใต้ดินหรือ MRT สายสีน้ำเงินนะครับที่จะเตรียมเปิดให้บริการเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเนื้อหาข่าวนี้กันนะครับ กรมรางนะครับลงพื้นที่ตรวจการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดเชื่อมสถานีกลางบางซื่อกับสถานีรถไฟ MRT สายสีน้ำเงินช่วงสถานีบางซื่อพร้อมเปิดให้บริการในวันที่ 2 สิงหาคมเพื่อรองรับการเปิดรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับโดยนายพิเชษฐ์คุณาธรรมรักษ์นะครับรองอธิบดีกรมการขนส่งทางรางหรือว่าขอรอลงพื้นที่พร้อมด้วยผู้แทนจากการรถไฟแห่งประเทศไทยการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยและบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพหรือ BEM จำกัดนะครับเพื่อตรวจความคืบหน้าการก่อสร้างอุโมงค์ทางเชื่อมระหว่างสถานีกลางบางซื่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินหรือว่า MRT ที่สถานีบางซื่อรวมทั้งตรวจพื้นที่สภาพโดยรอบของระบบการขนส่งทางรางเพื่อพัฒนาให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายและปลอดภัยในการใช้บริการมากยิ่งขึ้นนะครับโดยนายพิเชษฐ์เปิดเผยว่ากรมรางได้มีข้อเสนอแนะในการดำเนินงานการเปิดให้บริการอุโมงค์ดังกล่าวควรติดป้ายสัญลักษณ์บอกทางให้ชัดเจนทั้งในพื้นที่ทั้งส่วนของสถานีกลางบางซื่อและสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีบางซื่อเพื่อให้ประชาชนได้ทราบรวมถึงแนะนำให้ทำแนวปิดกั้นบริเวณสถานีรถไฟบางซื่อเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากการข้ามถนนและข้ามรางรถไฟตามที่ใช้อยู่ในปัจจุบันและให้จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ประชาชนเลือกใช้อุโมงค์ทางลอดแทนนะครับทั้งนี้คาดว่าอุโมงค์ทางลอดดังกล่าวจะแล้วเสร็จและเปิดให้บริการในวันที่ 2 สิงหาคมนี้ซึ่งก็ตรงกับวันที่กระทรวงคมนาคมจะทำการเปิดใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงสำหรับทางเดินเชื่อมต่อดังกล่าวนะครับจะอยู่ชั้นใต้ดินของสถานีกลางบางซื่อมีระยะทางจากสถานีกลางบางซื่อถึงสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสถานีบางซื่อจุดละประมาณ 700 เมตรนะครับทางเดินกว้างประมาณ 7 เมตรหากใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงและต้องการเดินทางต่อด้วยรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินต้องเดินลงมายังสถานีใต้ดินซึ่งจะมีบันไดบันไดเลื่อนและลิฟต์ไว้คอยบริการเพื่อรองรับการเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงฟรีนะครับนี่ก็เป็นข่าวความคืบหน้าของอุโมงค์เชื่อมสถานีรถไฟทั้งสองสถานีเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับประชาชนที่ใช้บริการขอบคุณ สำหรับการติดตามรับชม ถ้ามีข่าวสารดีๆอย่างไร เราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ